สวัสดีค่ะ JS100 Next วันนี้นะคะ ฝนอยากให้ทุกคนเนี่ยเกาะที่นั่งไว้ให้ดีๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปบินลัดฟ้าไปยังมณฑลกานซูที่ประเทศจีนกันค่ะ ปกติแล้วเราพูดถึงโซลาร์เซลล์นะคะ เราจะนึกถึงเป็นแผงโซล่าร์เนาะที่ติดตั้งอยู่บนหลังคา แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีนวัตกรรมใหม่นะคะที่พัฒนาเรื่อยๆมาตั้งแต่ปี 2016 แล้วที่ใหญ่กว่าเดิมเรียกได้ว่าเป็นหอคอยเลยคำถามคือใหญ่กว่าเดิมแล้วดีกว่าเดิมยังไงนะคะ วันนี้มาร่วมหาคำตอบนะคะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมเจตค่ะ ภัทรพานิชชัย ภาควิชาฟิสิกส์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ JS100 Next นะคะ วันนี้อยู่กับฝนนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็วันนี้มีข่าวในเรื่องของเกี่ยวกับสถานีพลังงานแสงอาทิตย์เนาะที่กานซูที่จีนกำลังมาแรงกันเลย อยากมาทำความรู้จักความเข้าใจเพิ่มเติมกันนิดนึงค่ะว่าตัวสถานีเนี้ยมีความพิเศษยังไงแตกต่างยังไงทำไมเราถึงตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากเลยอะค่ะ
ครับสถานีไฟฟ้าที่กานซูนะครับเป็นสถานีไฟฟ้า
ค่ะ
พลังงานแสงอาทิตย์แบบหอคอยรวมแสงนะครับ โดยปกติเนี่ยเราจะรู้จัก
อืม
โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์กันแบบใช้โซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับใช้ PV ในการแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นไฟฟ้านะครับแต่เรามักจะไม่ค่อย
ค่ะ
ได้ยินในเรื่องของตัว โรงไฟฟ้าที่แปลงจากพลังงานแสงมาเป็นความร้อนก่อนแล้วค่อยนำไปผลิตไฟฟ้าครับ ซึ่งโรงไฟฟ้าการฟู ที่ประเทศจีนเนี่ยครับก็สามารถมีกำลังการผลิตได้ถึง100เมกะวัตต์ครับ ในการติดตั้งนะครับ
อืม ค่ะก็คือแต่แรกเนี่ยปกติโซลาร์เซลล์ที่เรารู้จักมันจะเป็นแผงเนาะแผงโซล่าร์ ตามหลังคาอะไรอย่างเงี้ยที่หลายคนรู้จักกันทั่วๆไปแต่ว่าที่จีนอันเนี้ยคือเป็นเหมือนกับ
ใช่
หอคอยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาสร้างตึกสูง 200กว่าเมตรนะครับ
ค่ะขนาดใหญ่ อืม ค่ะใช้กี่ตึกอะคะใช้กี่หอคอยคะ
ใช้มีจะมีอยู่ตึกเดียวครับตึกสำหรับการรวมแสงครับจะเป็น ตึกเดียวที่รวมแสงอาทิตย์จากแผ่นกระจกนะครับแผ่นกระจกนั้นเขาจะเรียกว่า heliostat นะครับ
อา Heliostat นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ อืม
เมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบบนกระจกจะสะท้อนไปยังหอคอยครับซึ่งรวมเป็นจุดเดียวกันลักษณะเดียวกันกับกระจกรวมแสงของอาร์คิมิดีสเลยครับก็คือกระจกเนี่ยจะทำหน้าที่รวมแสงจาก จากแสงอาทิตย์ที่เป็นรังสีตรงนะครับสะท้อนรวมไปยังจุดเดียวที่ตัวหอคอยรวมแสงครับที่เรียกว่า tower ซึ่งโรงไฟฟ้าการซูที่จีนเนี่ยใช้กระจกรวมแสงมากกว่า 12,000 แผ่นนะครับ ก็สามารถรวมกำลังแสงอาทิตย์เนี่ยครับได้มากมากถึงเป็นพันๆเท่า
ค่ะ
พลังงานแสงอาทิตย์ที่อยู่บนหอคอยนะครับก็จะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนนะครับ
ค่ะ
เราจะมีพลังงานความร้อนสูงกว่า700องศานะครับ
อืม
และความร้อน
ค่ะ
อุณหภูมิที่สูงกว่า700องศานี้ก็จะถ่ายเทไปยังตัวของเหลวนะครับซึ่งเรารู้จักเกลือไหมครับเกลือ
ค่ะเกลือค่ะ
ปกติเราจะเห็นเกลือเป็นก้อนๆใช่ไหมครับแต่
อืม
เมื่อเกลือถูกความร้อนที่สูงกว่า600องศานะครับเกลือเนี่ยจะละลายเราเรียกเกลือตัวนี้ว่า
ค่ะ
molten salt ครับ
อืม
molten salt ซึ่งเมื่อเกลือตัวนี้ละลายแล้วนะครับก็จะเก็บสะสมความร้อนไว้เราก็จะเอาเกลือตัวนี้
ค่ะ
ไปเก็บไว้ในหอ เก็บนะครับซึ่งเรียกว่า thermal energy storage นะครับ ซึ่งตัวโรงไฟฟ้าการซูของประเทศจีนเนี่ยจะมีตัว
ค่ะ
thermal energy storage เนี่ย2ตัวครับก็คือจะตัวหนึ่งจะเป็นตัวเก็บเกลือความร้อนสูงนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวเก็บเกลือความร้อนต่ำซึ่งเมื่อเกลือ
ต่างกันยังไงคะ
ก็คือเกลือจะต้องถูกทำให้เหลวอยู่ตลอดเวลา
อืมค่ะ
ซึ่งเกลือความร้อนสูงตัวเนี้ยเมื่อเอาเกลือความร้อนสูงไปไหลผ่านตัวน้ำหรือตัวของไหลทำงาน ก็จะเกิด การแปลงนะครับก็จะเกิดการถ่ายเทพลังงานให้กับตัวน้ำนะครับเกิดเป็นไอน้ำเพื่อไปปั่นตัวกังหันผลิตไฟได้อีกรอบนึงครับ
อืมคือหมายความว่า
อันนี้คือ
คือสามารถไอ้ตัวเกลือหลอมละลายหรือว่า molten salt ตรงเนี้ยสามารถกักเก็บความร้อนได้ในตอนที่ไม่ได้มีแสงแดดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือสามารถผลิตไฟฟ้าได้24ชั่วโมงเลยไหมคะอาจารย์
โรงไฟฟ้าตัวนี้ออกแบบไว้ให้สามารถผลิตไฟฟ้าโดยเฉพาะเกลือเหลวที่เก็บสะสมไว้นะครับได้ยาวนานถึง 11 ชั่วโมงซึ่งเมื่อประกอบกับในช่วงของกลางวันนะครับที่มี
อืม 11 ค่ะ
แสงแดดนะครับผลิตไฟฟ้าไปได้แล้ว 10 กว่าชั่วโมงรวมกับ พลังงานที่สะสมไว้ในเกลือเหลวนะครับอีก 11 ชั่วโมงก็ทำให้โรงไฟฟ้านี้สามารถผลิตพลังงานได้อย่างต่อเนื่องถึง 24 ชั่วโมง
อนุญาตย้อนถามไปนิดหนึ่งในเรื่องของตัวHeliostat ใช่ไหมคะที่ตั้งอยู่บนพื้นเนี่ยหลายตัวมากเลย
ครับผม
ที่สถานีไฟฟ้าเนี้ยค่ะมีความพิเศษหรือว่าแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างอะคะ
ตัวกระจกที่เป็นกระจกสำหรับรวมแสงครับก็เป็นกระจกแผ่นเรียบปกตินะครับแต่ว่าที่จีนเขาจะผลิตของเขาเองครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กระจกตัวนี้จะต้องมีการหมุนตาม
อืม ค่ะ
รังสีดวงอาทิตย์นะครับเพื่อให้รังสีที่สะท้อนเนี่ยครับจะต้องสะท้อนไปยังหอคอยกลางนะครับ อยู่ตลอดเวลาซึ่งตัวหอคอยตัวนี้ครับ
ค่ะ
ตัวหอคอยตัวนี้อยู่นิ่งๆแต่ว่าแสงอาทิตย์เนี่ยครับมันจะ
อืม
movement อยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ move ไปจนตกทางทิศตะวันตก
ค่ะ
ซึ่งตัวแผ่นกระจกตัวนี้จะต้องถูกควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ เพื่อทำให้แสงที่สะท้อนนะครับสะท้อนตกไปยังจุดจุดเดียวที่หอคอยกลางตัวนั้นครับ ความพิเศษของมันอยู่ตรงที่ระบบควบคุมคอมพิวเตอร์ตัวนี้จะต้องแม่นยำมากๆ
อืม อ๋อค่ะแล้วก็มันยังสามารถหมุนได้ตามรังสีดวงอาทิตย์ด้วยเนาะเหมือนดอกทานตะวันเลยเนาะที่แบบว่าหันไปทิศทางเดียวกับแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่ เหมือน ใช่ครับ
ค่ะๆก็คือม็อกของธรรมชาติมาเนี่ยแหละอ๋อก็คือหลักๆแล้วก็จะมีความพิเศษที่แตกต่างจากที่อื่นประมาณตรงนี้แล้วตอนนี้โครงการนี้คือพัฒนามานานหรือยังอะคะอาจารย์
โครงการนี้เริ่มต้นประมาณกลางปี 2016 นะครับ
อ๋อ 2016ค่ะ
เริ่มต้นแต่ตัวนี้เป็นเฟส2แล้วนะครับตัวนี้เป็นเฟส 2เฟสแรกของโรงไฟฟ้าที่กานซูประเทศจีนนะครับ
ค่ะ
จะผลิตที่ 10 เมกะวัตต์นะครับ แต่ตัวนี้เป็นเฟส2เป็นการทำต่อเนื่องก็คือขยายขนาดออกมาเป็นผลิตเป็น 100 เมกะวัตต์เริ่มต้น ตั้งแต่ปี 2016 นะครับ
อืมค่ะ
2016 แล้วเสร็จประมาณปลายปี 2018 แล้วเริ่มดำเนินการใช้งานมาต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันครับ
อ๋อตอนนี้คือมีการใช้งานแล้วภายในใช้งานที่ไหนบ้างอะคะตรงนี้คือใครได้ประโยชน์จากตรงนี้บ้างอะคะอาจารย์
ใช่ สถานที่ติดตั้งของเขาเนี่ยครับคือบริเวณที่ราบสูงทิเบต
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณละติจูดประมาณ
อืม
40 ครับซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีหมู่บ้านใน ของมณฑล
ค่ะ
แถวนั้นนะครับ ก็ โรงไฟฟ้าขนาด 100 เมกะวัตต์ก็สามารถที่จะฟีดพลังงานเพื่อจะให้หมู่บ้านโดยรอบได้อย่างมากมายเลยครับ
ค่ะอา แล้วอย่างงี้ถ้าเกิดว่าฝนถามในฐานะเหมือนกับเป็นคนไทยอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถคาดหวังอะไรได้บ้างจากโครงการนี้หรือว่าสามารถตั้งหน้าตั้งตารอคอย คล้ายๆกันโครงการคล้ายๆกันที่ประเทศไทยได้บ้างไหมอะคะ
ครับ สำหรับโครงการประเภทระบบรวมแสงนะครับในประเทศไทยเราเนี่ยครับเคยมีหนึ่งจุดแล้วครับแต่ว่าจะเป็นระบบรวมแสงแบบรางพาราโบลิกครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งระบบรวมแสงนี้จะตั้งอยู่ที่
ค่ะ
โรงไฟฟ้าห้วยกระเจ้าครับจังหวัดกาญจนบุรี ครับแต่
ค่ะ
จะเป็นโรงไฟฟ้าระบบรางพาราโบลิก แตกต่างจากระบบหอคอยรวมแสงคือเราจะใช้กระจกแผ่นโค้งนะครับแล้วรวมแสงลงไปบนรางพาราโบลิก รางพาราโบลิกก็คือเป็นแผ่นโค้งที่สะท้อนแสงไปรวมกันตรงจุดตรงกลาง ของจุดโฟกัสของพาราโบลิกนั้นแล้วก็จะเป็นแถวยาวยาวเป็น100 เมตรเลยครับ แล้วก็รวมแสงลงไปบนท่อตรงกลางแล้วก็จะใช้หลักการเกลือเหลวเหมือนกันครับ
อืม
ตรงท่อตรงกลางก็จะมีเกลือเหลวละลายแล้วก็เอาไปผลิตไฟฟ้าด้วย
อ๋อค่ะ
การถ่ายเทความร้อนไปยังไอนะไปยังน้ำเพื่อให้เกิดเป็นไอไปปั่นเทอร์ไบน์เช่นเดียวกันครับ
อาค่ะแปลว่าตัวที่จีนที่พิเศษเนี่ยคือตัวของ
ก็
Thermal Storage System ของเขาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาออกแบบให้มีระบบ Thermal Energy Storage ขนาดใหญ่
อืม
เพื่อให้เก็บความร้อนได้เพียงพอต่อการผลิตไฟตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ค่ะ
โดยปกติ Thermal Storage System เนี่ยครับก็จะออกแบบไว้ให้เพียงพอแค่บางช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ ก็คือ
อืม
บางที่ก็จะออกแบบให้เก็บไว้ได้เต็มกำลังอัตราการผลิต 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่จีนนี่คือออกแบบให้เต็มอัตรากำลังผลิตถึง 10 ชั่วโมง 11 ชั่วโมง ซึ่งก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะมี capacity factor นะครับในการจ่ายไฟนะครับได้เต็ม 100% เลย ก็คือสามารถที่จะมีไฟใช้ได้ตลอด
อืม
24 ชั่วโมง
ทีนี้พูดในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องมันเป็นพลังงานสะอาดเนาะทีนี้อยากรู้ในแง่มุมของการลดการปล่อยคาร์บอนด้วยอะค่ะว่าตัวของสถานีพลังงานแสงอาทิตย์ที่จีนตรงเนี้ยมีประสิทธิภาพในการช่วยลด การปล่อยตรงนี้ยังไงได้เท่าไรบ้างคะ
ที่โรงไฟฟ้าที่กานซูประเทศจีนตัวนี้ครับถ้าไม่นับรวมในการก่อสร้างนะครับ หลังจากที่
ค่ะ
operate แล้วนะครับ ก็คือจะมี carbon emission เป็นศูนย์เลยครับ เพราะว่า
อืม
ระบบการทำงานเกือบทั้งหมดนะครับ เป็นระบบปิดหมดเลยก็คือรับตั้งแต่รับแสงรวมแสงนะครับ
ค่ะ
การระบายความร้อนก็ไม่ได้ใช้น้ำครับไม่มีการปลดปล่อยไอน้ำออกไปกับทะเลทรายครับ การระบายความร้อนก็ใช้เป็นระบายความร้อนด้วยอากาศปกติเลยครับ
อาจารย์คะงั้นเดินทางมาถึงคำถามสุดท้ายนะคะอาจารย์อยากจะฝากอะไรให้กับคนดูรายการ JS100 Next บ้างคะ
ครับสำหรับภาควิชาฟิสิกส์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับขอฝากให้ทุกท่านครับมีการดำเนินการตาม SDG Goal 17 ข้อนะครับเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ พัฒนาโดยไม่ทำลายครับ
ได้ ได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะอาจารย์วันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ต้องรอติดตามกันนะคะว่าโครงการนี้เนี่ยจะมีการพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนแล้วคนไทยเองจะมีโอกาสลุ้นกับเขาบ้างหรือเปล่าวันเสาร์หน้าเวลา 9:15 น.กลับมาติดตามกับรายการ JS100 Next กันต่อวันนี้ฝนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ